ได้เลยพี่จะแข่งแรกกับผมใช่ไหม
เออ มาดิครับ ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ เราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟไม่ดีใช่ไหมค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับไม้จ้า
เย้นี่แน่ <laughs> เย้
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าใบไม้ drop ของ OP ค่ะ
เย
ของ OP ยังไงอะเหรอไปดูกันดีกว่าทุกคน
้ อันนี้ถือเป็นใบไม้ไหมอะ
ไหน
อ้าวอันนี้มันหญ้า
นั่นมันหญ้าอย่ะเนี่ยใบไม้ โอ้โห ไม้ดูดิโห
อุ้ย เพชร
เพชรแล้วก็
ขโมยซะเลย
ชุดเกราะแบบ enchant เลยนะคะทุกคนโอ้โหอลังการเวอร์โอ้ย
อุ้ยดาบบวกไม่ดีเท่าไหร่ นี่ไง
โอ้โห บวกไม่ดีแต่ตีกระเด็นนะจ๊ะ
<laughs> โอ้ย
โอเคค่ะทุกคนซึ่งการแข่งขันของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองรอบค่ะ รอบแรกนะคะก็คือแข่งนับแร่ต่างๆค่ะ ก็จะมีเพชรทอง iron emerald นะคะ แต่ว่าเราจะนับเป็นจำนวนนะคะทุกคน ซึ่งเราจะมีเวลานะคะให้ทำการฟาร์มใบไม้นะคะ ทั้งหมด สิบห้า นาทีค่ะ แต่ว่ากฎของเราก็คือห้ามตีใบไม้โดยตรงค่ะ ก็คือต้องตัดไม้แล้วก็รอใบไม้
อ้าว
drop ลงมาเอง เข้าใจปะ
อ๋อกำลังสงสัยเลยว่าแล้วแล้วพี่จะให้ฟาร์มใบไม้ยังไง
เออ <laughs> นั่นแหละก็คือให้ตัดต้นไม้เอาแล้วก็รอใบไม้ร่วงลงมาเองนะคะทุกคน แล้วก็รอบที่สองนะคะ ก็คือแข่งต่อสู้ค่ะ โอเค
อุ้ย
พร้อมเป่า
นี่ไงผมพร้อมต่อสู้กับพี่แล้ว
อะไร ทิ้งทิ้งอันนั้นน่ะทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อน
<laughs> โอ้ย
<laughs> ทิ้งไปก่อนนะ
เฮ้ยแอบ แอบโดเพชรไปสักเจ็ดเม็ดได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ drop ทิ้งให้หมดเลย
<laughs>
อย่าขี้โกงขอร้อง
ทิ้งแล้วผมทิ้งหมดแล้ว
โอเคทุกคนเรามีอาหารให้สามสิบสองชิ้นนะจ๊ะ
เฮ้ยนึกว่าจะไม่มี
อ่าแล้วก็เราได้แบ่งฝั่งด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าจะได้ไม่แบบไปแย่งของกันเนาะโอเคพร้อมไหมเราจะจับเวลาสิบห้านาทีนะสาม
พร้อมแล้ว
สอง หนึ่งเริ่มได้จ้าไปแล้วค่ะตัดต้นไม้ก่อนเลยห้ามตัดใบไม้นะจ๊ะห้ามตัดใบไม้นะจ๊ะ
เอาเลย ครับ เอ้าอย่างนี้ต้องคราฟขวานก่อนใช่ไหมเนี่ย
อ่าก็ได้แล้วแต่ครับขวานก็ได้หรือว่าจะรอแบบใบไม้
เฮ้ย
drop ขวานมาให้ก็ได้แล้วแต่เลยอ่ะเฮ้ยแต่พี่ว่าเราก็ควร craft ก่อนนะทุกคนเราควร craft เป็นแบบว่าขวานไม้ไปก่อนง่ายๆ
คราฟขวาน ว่า
basic basic อะไร
เราต้องยืนรอเลยว่าเดี๋ยวมันจะตกลงไปเอง
มันจะตกลงมาเองเนี่ยผมพี่ตกลงมาแล้วโอ้โหเป็นขุมสมบัติโอ้โห
โอ้โห ทำไมพี่ได้ชุดเพชรมาเลยอ่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าอย่าลืมเลือกของที่ดีที่สุดสำหรับการต่อสู้นะครับแล้วก็อย่าลืม craft โล่ด้วยนะครับ
อู้ผมครับลงไม่เสร็จ
โอ้แต่ผมอยากได้ขวานที่มันขุดเร็วกว่านี้มันไม่ drop ขวานมาให้ผมอะผมไปตัดต้นไม้ต้นอื่นต่อดีกว่าเลยนะครับ
โอ้ ใช่ไหมอยากได้ขวานอ่ะ <laughs> เออขวานใครอะ
เอออยากได้ขวานแบบ ขวานเร็วๆอ่ะต้องมาแล้วแหละขวานอ่ะไหนกลับมาดูแป๊กกลับมาดูมีขวานปะเนี่ยอุ้ยได้เพชรได้ดาบเพียบบอกเลยเอ้ยอยากได้ขวานไม่มีขวาน
เฮ้ย
drop ลงมาเลยอ่ะเห็นแต่ pickaxe อ่ะ
ใช่มีแต่ pickaxe กับ shovel เต็มไปหมดเลย
นั่นสิทุกคนงั้นพี่อู้ดูดิมันตกลงมาโอเคงั้นพี่ครับโล่ก่อนเลยดีกว่านะจ๊ะอุ้ยพอดีว่าฉันได้เหล็กแล้วอ่ะ
<laughs> เหล็กก็ไม่มีอะเนี่ย พี่มีเหล็กด้วยเหรอ พี่ขวัญขี้โกง
เฮ้ยได้โล่แล้วว่ะตอนเนี้ยคือเราจะบอกว่า
พี่ขวัญขี้โกง
ของมันจะต้องเต็มตัวแล้วแน่เลย เพราะว่าของมัน drop แบบ ดูดิ มัน drop ลงมาแบบอลังการ หุย
โอ้โฮ
หูดูแร่ดิ ดูแร่
เฮ้ย ได้เหล็กแล้ว
สุดยอดไปเลย แต่จังหวะนี้คือไม่มีขวานเลยดิ ไม่มีขวาน
ไม่ขวัญเลยดิ
drop ลงมาเลยนี่ ตัดไม้ตัดไม้ ตอนนี้ผ่านไปเหลือเวลาอีกสิบอ่ะ อุ้ย พี่ไปทุบโดนไม่เอาแล้วกัน
อะไรคือ อะไรคือ สิบ
<laughs> พี่นายไปทุบโดนใบไม้หนึ่งใบไงล่ะ
อ๋อ
แล้วกอดโทษ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
หู แร่เยอะมากทุกคน แบบแร่โคตรจะเยอะ
เออเยอะมาก
ผมทิ้งไม่ถูกเลยเนี่ยว่าผมจะทิ้งอะไรเนี่ย โอ้ ของเกิน มันมีกล่องนะ ไม้สามารถเอาแร่เนี่ยไปใส่ไว้ในกล่องก่อนได้นะ
อ่า ไม่ พี่ไม่ต้องบอกผมก็คราฟกล่องมาแล้วล่ะ <chuckles>
ไม่ไม่กล่องเดิมที่เราอยู่ตรงเนี้ย โห คือแบบของเพียบอ่ะ พี่ไปเก็บไว้ก่อนละกัน กล่องพี่อันนี้กล่องพี่ อ่า เก็บไว้ก่อนนะครับ สำหรับแร่ที่เราได้มานะครับ อื้อหือ ผมบอกเลยแค่สามต้นก็เต็มแล้ว
My god
เอาจริงๆ แค่ <laughs> สามต้นก็รู้สึกว่า
ใช่
มาหมดแล้วอ่ะ จริง
แต่เราต้องแข่งกันแร่สินะ
ใช่ เราต้องแข่งว่าใครอ่ะมันจะมีแร่เยอะกว่ากันน่ะนะ <laughs> แล้วมันก็ยัง drop ลงมาเรื่อยๆแบบ <laughs> ไม่หมดสักทีอ่ะ
ผมขุดแบบ ขุดแบบ สอง ต้นนี้ก็น่าจะพอแล้วไหมเนี่ย เอาจริงนะ
พี่ก็ว่างั้นแล้ววะ <laughs>
เต็มไปหมดเลย
เราทำทำไมตั้งห้าสิบต้น ไม่เป็นไร
<chuckles>
เราก็ตัดตัดทิ้งไว้แล้วกันนะทุกคน เผื่อมาเลือกของ เผื่อเราจะได้แบบของที่เป็นของ OP ที่สุดอะ ของต่อสู้อะ อืม อุ๊ย เหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดนาทีนะจ๊ะ สำหรับการฟาร์มแร่และฟาร์มชุด อุ๊ย
Oh my god
อุ๊ย
ตอนนี้ผมรู้สึกผมอิ่มมากเลย ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ
อุ๊ย <laughs> อิ่มเหรอ ไหน ดูดิ อุ๊ย นี่คือแบบชุดที่ใส่อยู่นี่คือชุดที่ดีที่สุดแล้วใช่ป่ะ
อ่า ก็หาเรื่อยๆ
คือแบบเป็นชุดที่เลือกแล้วป่ะ
แต่มันไม่มีดีกว่านี้แล้วอะ
อ๋อ คิดว่าเป็นชุดที่เลือกแล้ว แบบฉันเลือกนายแล้ว
ก็ใช่ ก็เลือกแล้วแหละ แต่ก็หาอยู่เผื่อมีดีกว่านี้ แต่ก็ไม่มีเลย
Blast Protection น่ะ เฮ้ย เก็บ Emerald ก่อน เก็บ Emerald Emerald โอเค เก็บเพชร เก็บทอง เพชรทอง เพชรทอง อื้อหือ คนดูของมันโคตรเยอะเลย
อืม
ว้าว ตอนนี้คือของแบบ
ตอนนี้กำลัง
ของตึมอะ ของตึมไปหมด
ตอนนี้ก็แบบตั้งใจในการเลือกของอยู่ <chuckles>
สุดยอดอะ คือบอกเลย
ของเยอะมาก เยอะเกิน เยอะจริง
ทั้งเราจะต้องเก็บแร่แล้วเราก็ต้องยังต้องมานั่งเลือกของชุดสำหรับรอบต่อสู้อีก
เยอะจนแบบเลือกไม่ถูก ใช่ เออ เลือกไม่ถูกเลย
ไม่นะ
ผมว่าแร่ แร่น่าจะเป็นกล่องกันอยู่อะ <chuckles>
ใครเก็บได้ไวกว่ากันน่ะ อุ๊ย แล้วคือประเด็นคือของมันเยอะเกินไปใช่ป่ะ แล้วก็เนี่ยแหละเต็มตัว ไม่รู้จะเก็บยังไงเดียเพชรเน้นๆ เก็บไปเลยนะ แร่เน้นๆ ไปตัดเพิ่มดีกว่า ตอนนี้ใบไม้เริ่มหายหมดแล้ว ใบไม้ของเราเริ่มหายหมดแล้ว ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกสองนาทีกว่าๆนะครับ สำหรับการฟาร์มแร่ของเรานะครับผม
ใช่เหรอ ไวจัง
ใช่แล้ว ไวมาก สิบห้านาที ไวสุดๆ ไวสุดๆไปเลย
อืม ผมว่าน่าจะ นาน นานเพราะเราหา แร่ หาชุดเนี่ย
นั่นแหละ นั่นแหละ ตามนั้นเลย แล้วก็แบบไม่รู้จะทิ้งอะไรอ่ะ
ใช่
ของแบบเต็มตัว เฮ้ย ไปเก็บก่อนดีกว่าว่ะ เดี๋ยวไม่ทัน เหลืออีกสองนาทีนะ
ผมเก็บอยู่พี่ผมพยายามเก็บ
สองนาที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 ไม่นะ
อืม
จะหมดแล้วหรือยังนะเนี่ยไม่นะเร็ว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 ไม่นะเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีกว่าครับผม
<chuckles>
ไม่นะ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 เก็บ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 ไปต่อไปต่อเร็ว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 ไปเก็บแร่ไปเก็บแร่อย่างน้อยต้องชนะสักหนึ่งเวฟหนึ่งเวฟต้องชนะ
หนึ่งเวฟว่ะ
ชุดไม่เอาแล้วชุดไม่เอาแล้วขอแร่ตอนนี้ขอแร่
<chuckles>
ชุดไม่เอาแล้วขอแร่ขอแร่ขอแร่ผมเถอะนะครับไปแล้ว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 
ได้เลย พี่จะแข่งแร่กับผมใช่ไหม?
เออมาดิครับผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับสี่สิบวิครับ
ฮึบ ฮึบโอ้โฮมันอยู่บนต้นไม้กัน
สี่สิบวิครับ
มันไม่ตกมา มันไม่ตกลงมา
ใช่ เออไปกระโดดเอานะครับผมสามสิบวินะครับเฮ้ยทุกคนอยู่ในตัวถือว่าได้อยู่นะถ้ามันอยู่ในตัวเอ้
เคพี่
ยมันอยู่บนต้นไม้อะต้องกระโดดเก็บต้องกระโดดเก็บเอ้ยไอ้เร็ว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 เข้าตัวผมมาเข้าตัวผมมาเข้าตัวผมมาทิ้งรองเท้าทิ้งทิ้งเอาเล่เอาเล่
<chuckles>
ไอ้ทิ้งทิ้งให้หมดทิ้งฮึบฮึบกระโดดอ้า
ฮึบ อา
หยุดครับผมจังหวะนี้หยุดนะครับแล้วก็เดินเอาของไปเก็บในกล่องนะครับห้ามเดินแฉลบหยิบของนะครับผม
รู้สึกเหมือนผมจะกินขาดนะ
ใช่เหรอไม้เต็มทั้งหมดสี่แถวใช่ไหม
อืม ใช่
แล้วก็มีเศษมาอ่ะงั้นไม้นับแค่เศษอ่ะเนี้ยไอ้ที่พี่วางไว้แถวล่างเนี้ยเออว่ะพี่ขาดทุนว่ะไม่นะ
<laughs> ผมกินขาดอะ ยังไงผมก็กินขาดอะ
พี่แพ้เหรอพี่แพ้ทุกคนเพราะพี่มีหกสิบสี่ไม่เต็มไม่เต็มอีกอันหนึ่งใช่สี่แถวพี่ไม่เต็มแล้วพี่ก็เหลือเศษอีกแค่ไม่เท่าไหร่อ่ะแล้วไม้มันโอ้โหเหลือเศษก็คือหนึ่งแถวโอเคโอเคผมแพ้ผมแพ้
ของพี่สี่แถวยังไม่เต็มเลยอะ <chuckles> <laughs>
แพ้ได้ไงเนี่ยทุกคนโอ้โหกำลังคิดว่าต้องเก็บแร่ได้เยอะนะสรุปเราแร่ได้น้อยกว่าเขาว่ะอืม
เอ
มันไม่ได้จ๊ริงๆอ่ะทุกคน
ชนะเฉย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมารอบต่อสู้ผมบอกไว้เลยว่าผมเนี่ยชนะโอเคมาตั้งแบบหลายรอบแล้วรอบต่อสู้เนี่ยคุณอย่ามาคิดที่จะชนะผม
เอ๊ผมว่ารอบที่แล้วผมว่ารอบที่แล้วพี่ก็แพ้อยู่นะ <laughs>
อะไรอะไรใครแพ้ไม่มีเดี๋ยวนะขอเลือกชุดก่อน
ไม่งั้นผมขอไปเรียกบ้างแล้วกันนะ ผมเก็บไว้ในกล่อง
เอ้ยอ๋อถ้าอยู่ในกล่องได้แต่ห้ามไปเก็บที่หล่นไว้มาครับผมรอบต่อสู้นะครับผมมาดูกันซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะในงับมาสามสองหนึ่งเริ่มได้ ก็มาดีครับก็มาดีครับ อะไรอะไรไม่เฮ้ยเดี๋ยวเขามีขวานได้ไงวะเนี่ยทุกคน ไม่นะเราไม่มีขวานเราไม่ได้เก็บขวานไว้เลยอะ
<laughs>
ลืมไปแล้วว่าต้องมีขวาน ไม่นะเอ้ย
<laughs> ไปไหนไปไหนไปไหน
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า
ไปไหนไปไหน
อุ้ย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 
ไปไหนอุ๊ย อุ๊ ย ๆ ๆ มีกันไฟเนี่ยโทษที <laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีการไฟด้วยเหรอ
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
ไอ้
นี่แน่ <laughs> ฆ่าแบบไร้ปราณี
โคตรโหดอะอะไรกันครับเนี่ย ดาบอะไรอ่ะ
<chuckles> Knockback กับ Sharpness สี่ แค่นั้นเอง <chuckles>
โอ้พี่ sharpness ไอ วี แต่ทำไมไม้ได้ดาบเอ้ยทำไมไม้ได้ขวานน่ะ
ผมครับ
อ๋อไม้คะมาเองเออพี่ลืมว่าเวอร์ชั่นใหม่อ่ะมันต้องใช้ขวานสำหรับการแบบ
<laughs>
stun โล่ไว้ทุกคน พลาดเฉยว่ะไม่นะวันนี้ผมแพ้ราบคาบเหรอเนี่ย
<laughs> <laughs>
โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะจ๊ะ